เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับโฉมท้ายโด่ง เครื่องเกียร์ดี สีเดิมๆบางๆครับอาจจะมีริ้วรอยมีซีดบ้างแต่โดยรวมมันก็ยังโอเคครับยังสวยบอดี้ดีบางๆไม่มีชนหนักครับเดิมๆเลย เครื่อง 1.6 หัวฉีดเกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบทุกเกียร์พร้อมใช้ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแต่เย็นน้อยอาจจะต้องเติมน้ำยาเพิ่มกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน ภายในก็ยังสภาพดีครับสภาพดีมีแผงซาวมีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อข้าวสบายครับ 21,500 บาทนั่นเองราคาจักรยานเลย ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พิกัดดูรถอยู่อำเภอภาชีเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ